สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะเป็นการเล่นเกม Playok ออนไลน์นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในโหมดของผู้เล่นแล้วนะครับ กำลังจะเริ่มเกมนะครับสำหรับทางช่องทีวีมาตรฐานใช้ username ว่าทีวียมนะครับ ผู้เล่นเป็น เอ เอ เจ ศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง คะแนนนะครับ ตอนนี้เราเลือกเล่นที่ เจ็ด นาทีนะครับ ลองดูว่าจะสามารถเป็นอย่างไรวันนี้แหมเปลี่ยน แนวการเล่นกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรมั่ง สำหรับพวกเรา ที่เข้ามานะครับ ทางช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยม ก็พยายาม นำเกมหลากหลายที่จะมาเล่นกับพวกเราดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรมั่ง พวกเราคอยติดตามทางช่องนะครับ แหมช่วงนี้โควิดระบาดหนักจริงๆนะครับ ไม่ได้ไปไหนกันเลยก็อยู่บ้านกันแหม ก็เลยหาเกมออกมาเล่นกันนะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ ผมปรับโทนปรับอะไรให้เรียบร้อยก่อน อ่า ผู้เล่นเดินมาแล้วนะครับ ทีนี้เป็นตา คะแนน อ่า เจ็ดนาทีนะครับ นี่แน่ไปครับ นี่ เวลาเนี่ย นี่แน่ ทิมสวนเข้าไปก่อนนะครับ ว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไร เสียงและภาพคมชัดนะครับ วันนี้ก็เพิ่มแสงเรื่องของทางหน้ากล้องอีกนิดนึงเข้ามานะครับ คิดว่าน่าจะคมชัดทีเดียว อืม เขาเปิดมาน่าจะเป็นม้าขวานะครับ เราเหนียวแน่นไว้ก่อน ก็จะตั้งรับเป็นม้าเทียมไว้ นี่ เปิดโคนมาแล้วนะครับ นำเม็ดขึ้นสู่กลางกระดานอีกครั้งหนึ่ง แม่ม้าเขามานะครับ ไปครับ โคนผูกเม็ดไว้ก่อน นำโคนไหลขึ้นนะครับ สำหรับเกม Playok พวกเราหลายคนก็ชอบเล่น ผมเองก็มีจังหวะบางครั้งนะครับ ก็ได้เล่นอยู่ทำงานไปด้วย แล้วก็จังหวะว่างอยู่ก็อยู่หน้าคอมนะครับ ก็สามารถเปิดมาเล่น เกม Playok เหมือนกัน คะแนนแหมก็ช่วงนี้จะอยู่ พันสามร้อย นิดๆ พันสี่ร้อย แล้วก็ตกลงมาอีกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นถึง พันสี่ร้อย กว่า พันห้าร้อย ก็ ตกลงมาล่วงลงมา พันสามร้อย กว่านะครับแหมบางทีแพ้รวดเลย ก็มีผู้เล่นที่หลากหลายทีเดียวนะครับ เล่นได้ดี นะครับสำหรับแต้ม พันสามร้อย กว่า พันสี่ร้อย พันห้าร้อย นี่เขาจะมาเปิดทิ่มริมหรือเปล่านะครับ ไปก่อนนะครับ ปูเบี้ยริมขึ้นไปทางแกนขวา แน่เราได้เปรียบนอกในนะครับกินตัดเข้าไปจังหวะนี้ นี่แน่ กินสวนมาแล้วนะครับ แน่เขาจะ จังหวะเขาจะทิ่มแม่ เร็วนิดนึงนะครับตอนนี้เวลาเราค่อนข้างที่จะเป็นรอง หลบก่อนนะจ๊ะแน่ เรือเขาออกมาขนาบข้างอีกแล้วนะครับไปครับระเบิดขั้นด้านหน้าไปแล้วนะครับแม่ เวลาเราเหลือน้อยเต็มทีนะครับในจังหวะที่เสียเวลาไปหน่อย นี่ไง แม่เรือเขาตามกฎเราไม่หยุดเลยนะครับ ปูสี่หนูกลางกระดานขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ อืม แม่ให้เขากินตัดเข้ามานะครับ เราเม็ดกินตัดแม่เรากินไล่ม้าก่อนนะครับจังหวะนี้ไม่ได้กินติดลูกแต่อย่างใดนี่แน่ เป็นการกินแยกล่างเบี้ยนะครับแต้มนี้ เขาเองต้องกินนะครับไม่งั้นม้าจะโดนกินลุกเข้าไปนะครับถึงกับแพ้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มากลับมากินเบี้ยตัวนี้ได้แหมหน้าเบี้ยโครงสร้างเขาแตกแล้วนะครับตอนนี้ ลองดูว่าตอนนี้เขาใช้เวลาคุ้นคิดอยู่นะครับแหมกระโดดม้ามาทาง เรากินตัดสวนเข้าไปนะครับเบี้ยตัวนี้ฟรีเขากินสองหรือเปล่าไม่นะครับแหมทำไมยอมให้กินเบี้ย เบี้ยตัวนี้นะครับณตำแหน่ง น่าจะ นี่แน่มีแต้มอะไรหรือเปล่าเนี่ย กินเข้าไปเบี้ยฟรีหนึ่งตัวนะครับม้าถึงกับ กลับไปจับกินอีกครั้งหนึ่งแหมเราผูกได้นะครับคนขึ้นไป เขา นำเรือมาเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เอาเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับนี่แน่แม่เกมน่าจะเป็นต่อนะครับ แต่ว่าเวลาเราอาจจะเข็มตกก่อนหรือเปล่านะครับในจังหวะนี้ ต้องนิดนึงนะครับ สวนเข้าไปเลยนะครับแหม่เบี้ยคู่หน้าขุนด้วย เป็นต่อเยอะทีเดียวนะครับตอนนี้ อืม เราได้เบี้ยคู่นี้นะครับถือว่าแรงมากทีเดียวนะครับในจังหวะแม่เขายอมที่จะสละ สละม้ามาตัดเบี้ยเราเลยนะครับ อืม เอาเบี้ยมาตัดเราเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในจังหวะนี้นะครับเราเปิดม้าไปแม่ม้าเปิดไม่ออกนะครับเดี๋ยว เอาทีเดินไปหนึ่งทีก่อนนะครับ จังหวะม้าเปิดไม่ออกหน้าขุนแม่แต่มีเราได้ม้าเดินทีฟรีหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นเขาเองจะต้องนำโคนมาป้องไว้แม่เพราะนั้นจังหวะนี้กินได้เลยนะครับนี่แน่จังหวะไล่เรือด้วย น่าจะ น่าจะไม่รอดนะครับ แม่ จังหวะม้ากิน แน่ จังหวะนี้เขาลงมาไล่เรือเรานะครับแม่ โคนกินเข้าไปดื้อๆนี่แน่ เดี๋ยวได้เปิดลุกอีกรอบนึงคงจะแย่นะครับ นี่แน่ จับกดม้าซะดื้อๆนะครับ แม่ม้า ม้าเองค่อนข้างลำบากนะครับเดี๋ยวเราเปิดลูกกินไปก่อนหนึ่งทีนะครับ เปิดลูกจ้า แม่เปิดลูกแต้มนี้ถือว่าทีเด็ดทีเดียว งั้นเรามากดม้าอีกตัวนึงนะครับ เหลือหนึ่ง หนึ่งนาทีสี่สิบแปดวินะครับ คิดว่าน่าจะสามารถแน่ๆเขายอมแพ้แล้วนะครับ ก็เป็นเกมสนุกสนานนะครับสำหรับเกมนี้ที่มาเล่นในเกมเร็วเจ็ดนาทีกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมแล้วก็โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ช่วงนี้รักสุขรักษาสุขภาพด้วยนะครับ กับโควิดนะครับแหมระบาดหนักเหลือเกินขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับผม